เจริญสุขสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกท่าน วันนี้ ผมจะได้นำเอาเรื่อง ของการทำบุญ7 วัน มาบรรยายให้พ่อแม่พี่น้องได้รับฟังในสถานที่งานนี้ เพราะว่าการทำบุญ7 วันนั้นเป็นประเพณีเก่าแก่สืบเนื่องมาตั้งแต่ครั้งโบราณ คือหมายถึงว่าการทำบุญ7 วันนั้น ก็คือเมื่อผู้ตาย ทำบุญครบ รอบ7 วัน จึงได้จัดพิธีจัดงานขึ้น คือครบรอบ7 วัน จึงเรียกว่าทำบุญ7 วันตั้งแต่นั้นมา แต่ทีนี้ คนบ้านนอกบ้านป่าอยู่ที่ห่างไกลชนบท ก็จะตั้งศพสวดไม่เกิน3 วัน พอครบ7 วันแล้วก็ทำบุญอุทิศให้กับผู้ตายอย่างนี้ก็มีเยอะ พอสมัยก่อนนั้น ของกินของใช้อะไรมัน ก็ขลุกขลักและอยู่ไกลห่างชนบทไกลที่เจริญ จึงได้กระทำอย่างนั้น แต่ยุคปัจจุบันนี้โลกเจริญแล้วการทำบุญ7 วันจึงไม่มีปัญหา เพราะว่าการทำบุญ7 วันนั้น มีที่มา สืบเนื่องมาจาก พระเจ้าปเสนทิโกศลเนี่ย พระเจ้าแผ่นดินแคว้นโกศลแห่งเมืองสาวัตถี เป็นผู้ริเริ่มกระทำขึ้นสืบเนื่องจากว่า พระนางมาริกาเทวีพระมเหสี ซึ่งพระองค์รักใคร่มาก แล้วก็เสน่หามาก คือพระนางมาริกาเทวีเนี่ยได้ฟังธรรมจากพระพุทธเจ้าบ่อยๆแล้วก็ได้รับกรรมมาหลายแสนชาติ ด้วยผลแห่งกรรมนั้น นางต้องใช้กรรมอยู่ นานแสนนานเพราะว่าฆ่าแม่แพะตัวหนึ่งเลี้ยงญาติของสามี นางต้องถูก ตัดคอเป็นร้อยร้อยครั้งเป็น หลายหลายร้อยครั้งเนี่ยเท่าขนแพะจึงจะหมด เวรกรรมและหมดเศษกรรมอันนั้น และจึงมาเกิดใหม่ นะ คือมาเกิดใหม่ก็มาเกิดเป็นพระนางมาริกาเทวีพระมเหสีของพระเจ้าประเสนทิโกศลนั่นเอง พระนางมาริกาเทวีเนี่ยทำบุญอยู่เนืองๆแล้วก็ฟังโอวาทของพระเจ้าคือฟังพระสัทธรรมเทศนาของพระเจ้าเนี่ย บ่อยครั้งแล้วก็ปฏิบัติตามที่พระพุทธเจ้า ได้แสดงธรรมโปรด ซึ่งพระนางมาริกาเทวีเนี่ย ก็ถวายทาน กับพระพุทธเจ้าซึ่งเป็นประธานสงฆ์ เป็นประมุขแห่งสงฆ์แล้วก็ สาวก จำนวน500รูปถึง 1,000 รูป ทีนี้ขอทำความเข้าใจนิดหนึ่งคือพระนางมาริกาเทวีเนี่ยมีสองคน คือพระนางมาริกาภริยาอมาตย์ พันธุระเสนาบดี ซึ่งเป็นเพื่อนกับพระเจ้าประเสนทิโกศล คนหนึ่ง คือพระนางมาริกาเทวี อยู่ที่กรุงกุสินารา ซึ่งได้อภิเษกสมรสกับ พันธุระเสนาบดี แล้วก็ได้เกิดแข่งขันฟันดาบในป้องไม้ไผ่ คือพวกญาติญาติทั้งหลายญาติพี่น้องเนี่ยต้องการหาหัวหน้า ผู้ที่มีความชำนาญในการใช้ศิลปะในการฟันดาบ นี่พวกญาติญาติรู้แล้วว่าพันธุรเสนาบดีเนี่ยเป็นนักรบ ที่แกร่งไม่มีใครที่เอาชนะได้ ตลอดจนการใช้อาวุธทุกๆอย่างพันธุรเสนาบดีเนี่ยใช้ได้คล่องแคล่วหมดไม่มีใครเทียมทานได้ ก็เลยกลัวว่าพันธุรเสนาบดีจะเป็นหัวหน้าตนและตนจะไม่มีอิสระก็เหล็กใส่ไปในปล้องไม้ไผ่ พันธุรเสนาบดีพอได้เวลาแสดงก็ฟันลงไปที่ปล้องไม้ไผ่ กะซื้อเดียวให้ขาดแต่ไปติดเหล็ก ไปติดเหล็กอยู่กลางปล้องก็เลยไม่ขาด ก็เลยเกิดอับอายแล้วก็ชวน ภริยาเนี่ยไปอยู่กับพระเจ้าประเสนทิโกศล พระเจ้าประเสนทิโกศลก็ตั้งให้เป็น เสนาบดีคู่ใจ อยู่ยังแคว้นโกศล นี่เป็นอย่างนี้ ทีนี้พระนางมาริกาเทวีเนี่ย ถวายทานกับพระเจ้าอยู่เนืองๆพร้อมด้วยสาวก และต่อมาเนี่ย พระเจ้าปเสนทิโกศลเนี่ยก็ฟังธรรมจากพระเจ้าบ้าง นี่เขาบอกว่าคนฟังธรรมนี่จะไม่ค่อยยุ่งกับ เกี่ยวกับครอบครัวในเรื่องกามีอะไรต่างๆนี้ จะเป็นไปอย่างนั้นก็เลยทำให้พระนางมัลลิกาเทวีเนี่ย เกิดระแวงสงสัยว่า พระเจ้าปเสนทิโกศลเนี่ยอาจจะมีหญิงอื่นครองใจ ก็เลยเกิดอิจฉา ชี้หน้าด่าทอจนเสียหาย คือทำให้เสื่อมเสียขึ้น หน้าขึ้นตาด่าให้ขึงขัง นั่นเอง เป็น อกุศลกรรมที่พระนาง มัลลิกาเทวีได้กระทำขึ้น เป็นอกุศลกรรมที่หนักมากคือผู้หญิงที่ ด่าสามีเนี่ย ตามหลักคนโบราณนี่ก็บอกว่าทำกินไม่ขึ้น และก็คบสมาคมกับเพื่อนฝูงไม่ได้ เพราะถือว่าล่วงล้ำอำนาจของสามี โดยเอาเหตุผลอะไรไม่ได้เลย ทีนี้พระนางมัลลิกาเทวีเนี่ยอยู่ต่อมาได้อีกไม่นาน เพราะอกุศลกรรมที่พระนางทำเอาไว้แค่นั้นเอง ก็ทำให้พระนางเนี่ยสวรรคต สวรรคตก็แปลว่าตายอันนี้ตามคำศัพท์ของ มหากษัตริย์หรือพระราชาต้องเรียกว่า สวรรคตหมายถึงว่าตาย พอตายแล้วนี่พระนางมัลลิกาเทวีเนี่ยเคยทำบุญเอาไว้มากถวายทานเอาไว้มาก ก็ไปตก นรกอยู่ได้7 วัน ก็ทำให้พระเจ้าปเสนทิโกศลเนี่ย โศกเศร้าอาลัย อาดูในพระนางเนี่ย คือโศกเศร้าร้องไห้ คือว่ากันแสงอะไรทั้งวันทั้งนั้นแหละ ชาวบ้านเรียกว่าร้องไห้ จนน้ำตานองทุกวัน พอคิดถึงพระนางคิดถึงความดีของพระนาง มัลลิกาเทวี และต่อมาวันหนึ่งพระเจ้าปเสนทิโกศลเนี่ยหายส่าง หายโศกเศร้า คือความโศก ได้บรรเทาเบาบางลงก็นึกขึ้นได้ว่า พระนางมัลลิกาเทวีเนี่ยสวรรคตแล้วจะไปอุบัติในที่ใด ไม่มีใครสามารถรู้ได้ พระพุทธเจ้าเนี่ยคงจะรู้ว่าพระนางไปอุบัติในที่ใด ก็เลยพร้อมด้วยเสนามหาอมาตย์ เดินทางไปเฝ้าพระพุทธเจ้าที่พระเชตวันมหาวิหาร พระพุทธเจ้าเนี่ย รู้แล้ว ก็เลยบันดาล ให้พระเจ้าปเสนทิโกศลได้ลืมเนื้อความที่จะมาทูลถามนั้นเสีย เพราะว่าถ้าบอกว่าพระนางมาริกาเทวีตกนรกอยู่ ก็จะทำให้พระเจ้าปเสนทิโกศลนี่โศกเศร้าหนักขึ้นไปอีก พระองค์ก็เลยบันดาลให้ลืมเรื่องนี้ พอได้เวลา พระเจ้าปเสนทิโกศลนี่พร้อมด้วยมหาอมาตย์ ก็กราบนมัสการลากลับ พระราชวัง จนกระทั่งถึงวันที่7พระเจ้าปเสนทิโกศลนี่คนนึกขึ้นได้ว่าการเสด็จ ไปเฝ้าพระเจ้าคราวก่อนนี้เราจะไปทูลถามเรื่อง การตายของพระนางมาริกาเทวีก็เลยไม่ได้ถาม วันนี้ครบวันที่7เราจะไปกราบทูลถามพระพุทธเจ้า ว่าพระนางไปอุบัติณสถานที่ใดหลังจากที่นางสวรรคตแล้ว ก็พร้อมด้วยเสนาอมาตย์ เดินทางไปยังวิหารเชตวัน แล้วก็ทำการกราบนมัสการพระพุทธเจ้า แล้วก็กราบทูลถามว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญพระนางมาริกาเทวีเนี่ย สวรรคตได้ครบ7 วันแล้ว ข้าพระองค์ไม่ทราบว่าบัดนี้พระนางไปอุบัติณสถานที่ใด พระเจ้าข้า พระพุทธเจ้าก็ตรัสว่าดูก่อนมหาบพิตร บัดนี้พระนางมาริกาเทวีเนี่ยได้ไปอุบัติ ยังสวรรค์ชั้นดาวดึงส์แล้วเพราะบุญกุศลที่พระนางทำเอาไว้ใน การก่อน คือทำบุญกุศลเอาไว้ก่อนตายนั่นเอง พระเจ้าปเสนทิโกศลได้ทราบดังนั้นก็ทรงดีพระทัย ก็เลยกราบทูลอาราธนาพระพุทธเจ้า ให้เป็นประมุข แล้วก็กราบอาราธนาพระสงฆ์จำนวนหนึ่ง จำนวน500 รูป ให้ไปรับภัตตาหารและบิณฑบาตในพระราชวัง เมื่อพระพุทธเจ้าเสด็จมาถึงแล้วพระองค์ก็อังคาสพระภิกษุ มีพระเจ้าเป็นประธาน ด้วยอาหารอย่างดีเลิศ คืออาหารในพระราชวัง ถวายพระเจ้าและพระภิกษุสงฆ์สาวกได้ขบฉันกัน อย่างอิ่มหนำสำราญ แล้วก็หลั่งน้ำสิโนทกอุทิศบุญกุศลไปให้แก่พระนางมาริกาเทวี ผู้ที่ได้สวรรคตไป อันนี้เองจึงเป็นที่มาของ การทำบุญ7 วัน ซึ่งมีพระมหากษัตริย์อย่างพระเจ้าปเสนทิโกศลนี่เป็นผู้ริเริ่มกระทำขึ้น เป็นคนแรกในสมัยครั้งพุทธกาล นะ นี่คือทำบุญ7 วัน ทำบุญ7 วันเรียกว่าสัตตาหะปริวัตกะภัตซึ่งแปลว่า7นะแปลว่า7คือพระภิกษุนี่ถ้าจะไปไหนข้างคืนในพรรษาแล้วจะต้องสัตตาหะ ไปได้แค่7 วันครบ7 วันก็กลับมา ใหม่กลับมาวัดมาสัตตาหะใหม่ แล้วก็ไปได้อีกนี่เป็นอย่างนี้ อันนี้ทำบุญ7วันก็ผ่านไป ก็หวังว่าทุกท่านคงจะเข้าใจในที่ ผมบรรยายไปนี้ ซึ่งอาจจะ ไม่ถูกใจบางท่านก็อาจเป็นได้อันนี้ต้องกราบขออภัยนะครับ แล้วต่อไปนี้ก็จะเป็น พิธีการของการทำบุญ50วัน นี้การทำบุญ50วันนี้ ผู้ตายครบรอบ ถึง50วัน คือครบ50วันแล้วก็จะจัดพิธีทำบุญใหญ่ ถวายทานเป็นการใหญ่เตรียมขนมนมเนยบอกญาติพี่น้อง มาร่วมทำบุญ50วันกัน ส่วนใหญ่ในยุคปัจจุบันนี้ สมัยที่โลกเจริญแล้วนี้ ผู้ที่ทำบุญถวายทานในการทำบุญ50วันนั้น ก็จะเป็นศพของ พระซะส่วนใหญ่ อย่างเช่นเจ้าอาวาสหรือแม่ชี หรือพระสังฆาธิการหรือเจ้าอาวาสวัดต่างๆซึ่งได้ทำการมรณกรรมไปเนี่ย ครบ50วันแล้วก็จะ ทำบุญถวายทานนิมนต์หัววัด มาสวด ธรรมยามแล้วก็ถวายทาน ถวายจตุปัจจัย น่าเป็นอย่างนี้ ทีนี้การทำบุญ50วันนี้อนาถาบิณฑิกาเศรษฐี เป็นผู้ริเริ่มกระทำขึ้น คืออนาถาบิณฑิกะเศรษฐีนี้เป็นผู้ที่ร่ำรวยผู้หนึ่ง อนาถาบิณฑิกะเศรษฐีนี้เป็นผู้สร้างวัดเชตวันมหาวิหารถวายพระพุทธเจ้า โดย ซื้อเนื้อที่ของเจ้าเชตราช ราชกุมาร เจ้าเชตราชราชกุมารนี้ก็บอกว่าขาย ที่ตรงนี้ขายให้ จะสร้างวัดสร้างวิหารก็ได้แต่ต้องเอาเงินมาปูให้เต็มตรงนี้ อนาถบิณฑิกะเศรษฐีก็สั่งบริวารหาบเงินมาปู จนเต็มพื้นที่นะเงินนี่คงจะเป็นเงินก้อน หาบเอาใส่เข่งหาบมา ใส่กระบุงกระบายหาบมากระปูแล้วก็เอาไม้ขูด ให้เต็มบริเวณลานสถานที่ที่จะสร้างวิหาร ปูไป เกือบเต็มแล้วเหลืออีกประมาณสัก2 วาเศษ เงินหมด อนาถาพิณฑิกะเศรษฐีก็สั่งให้บริวารไปหามาอีก เจ้าเชตราชราชกุมารนี่ก็บอกว่าไม่ต้องแล้ว เหลือเศษ2 วาเนี่ย เรายกให้ ให้สร้างซุ้มประตู และมีข้อแม้ว่าต้องจารึก นามของเราด้วยว่า เชตะ เชตะ อนาถบิณฑิกะเศรษฐีก็สร้างวิหารสร้างวัด จนเสร็จเรียบร้อยซุ้มประตูนั้นก็ประดับประดาไปด้วยแก้วมณีแก้วประการ แก้วแดงแก้วลายแก้วประพานแก้วมุกดาแก้วหลายๆชนิด สวยงามมากที่ซุ้มประตู แล้วก็เลยจารึกชื่อของเจ้าเจ ตราชกุมาร ว่า วิหารเชตวันมาจนทุกวันนี้ ก็มาตรงกับวัดในประเทศไทยเราคือพระเชตุพนนะ หรือวัดโพนี่เอง ทีนี้ อนาถบิณฑิกะเศรษฐีเนี่ย มีหลานสาวคนหนึ่ง ซึ่งแกรักมากหลานสาวก็เป็นผู้หญิง <coughs> อายุก็ยังไม่มาก อายุ5 ขวบเศษๆแกไปไหนมาไหนก็อุ้มไปด้วยไปวัดแกก็นำไปด้วย ทีนี้หลานสาวแกอุ้มตุ๊กตาซึ่งเป็นตุ๊กตาแป้ง อันนี้แป้งอะไรผมก็ไม่ทราบนะเพราะว่าในคัมภีร์เขาไม่ได้ระบุเอาไว้ ว่าเป็นแป้งดินสอพองหรือว่าแป้งอะไรก็ไม่ทราบนะแต่ทราบอย่างเดียวว่าเป็นตุ๊กตาแป้งอย่างเดียว หลานสาวแกก็อุ้มไป อุ้มไปเล่น เหมือนกับน้องอย่างนั้นแหละ พอเรามีอาหารก็เอาอาหารมาป้อนตุ๊กตาแป้งนั้น คือรักเหมือนน้องทำนองนั้นแล้วเอาเวลานอนก็เอาใส่เปล นอนอยู่ด้วยกันเพราะความรัก ของเด็กๆนี่ว่างั้น แล้วอยู่มาวันหนึ่งเนี่ยหลานสาวของอนาถบิณฑิกะ เศรษฐีเนี่ย ก็ทำตุ๊กตาแป้งหล่นจากมือ ตกแตก หลานสาวของอนาถบิณฑิกะเศรษฐีเสียใจมากร้องไห้ทั้งวันทั้งคืน ไม่หลับไม่นอนไม่กินข้าวปลาอาหาร3 วันเต็มๆน้ำก็ไม่ดื่มข้าวก็ไม่กิน อนาถบิณฑิกะเศรษฐีก็เอ้ยหลานเรานี่รักตุ๊กตาแป้งตัวนี้มาก ไม่กินข้าวกินปลามา3 วันเลยเดี๋ยวเกิดตายขึ้นมาเรายุ่งเลยเราจะทำยังไงดี ก็เลยพูดปลอบใจว่า จงกินข้าวปลาอาหารอาบน้ำอาบท่าได้ก่อนนะลูกเอ้ย เดี๋ยวเราจะทำบุญให้ตุ๊กตาแป้งนั้น นะ กินข้าวกินปลาอาบน้ำอาบท่าเรียบร้อยก่อนเดี๋ยวเราจะไปเฝ้าพระเจ้าด้วยกัน หลานสาวได้ฟังดังนั้นก็ดีใจ เลิกร้องไห้แล้วก็ไปอาบน้ำแต่งตัวใหม่รับประทานอาหาร พออิ่มหนำสำราญดีแล้วเนี่ย อนาถบิณฑิกะเศรษฐีก็พาหลานสาวไปเฝ้าพระเจ้า ยังที่วิหาร วิหารเชตวัน มาถึงแล้วก็กราบทูลพระเจ้าว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ หลานสาวของข้าพระองค์เนี่ยทำตุ๊กตาแป้งตกแตก แล้วก็ร้องไห้ไม่หยุดไม่หย่อนร้องไห้มา3 วัน 3 วันเต็มๆข้าพเจ้าปลอบใจว่าจะทำบุญอุทิศให้ตุ๊กตาแป้งนั้น ข้าพเจ้าก็ไม่ทราบว่า มันจะผิด ประเพณีผิดธรรมเนียมอะไรบ้างหรือเปล่า ขอพระองค์จงได้ ตรัสบอก กับข้าพระองค์ด้วยเถิดพระเจ้าข้า พระเจ้าตรัสว่าดูก่อนคฤหบดีการที่เราจะทำบุญอุทิศให้ตุ๊กตาแป้งก็ตามอุทิศให้ญาติผู้วายชนผู้ล่วงลับไปนานแล้วก็ตาม มีผลดีทั้งสิ้น ตลอดจนลุกเทวดาต่างๆหากว่าท่านเนี่ยอุทิศส่วนกุศลให้เขาก็ได้รับ อาจจะได้รับส่วนบุญกุศลที่ ท่านอุทิศให้ ท่านคฤหบดีอุทิศให้ เขาก็จะเป็นสุขแม้แต่ตุ๊กตาแป้งนั้นก็เช่นกันเป็นตุ๊กตาที่ไม่มีวิญญาณแต่ว่าวิญญาณอื่นๆที่รอรับบุญกุศลอยู่ก็มีเป็นจำนวนมาก อย่างเปตายาตที่ล่วงลับไปนานแสนนานที่ไม่ได้บริโภคอาหารเลย ลุกเทวดา ส่วนหนึ่งแล้วก็ ผู้ที่ล่วงลับแล้วไม่มีญาติ อย่างหนึ่งก็จะพอได้รับส่วนบุญกุศลนั้นไปด้วย นี่มันมีความดีอย่างนี้ อนาถบิณฑิกะเศรษฐีก็กราบทูลพระเจ้า ให้เป็นประมุขเป็นประธาน แล้วก็พระภิกษุสงฆ์อีก จำนวน500รูปซึ่ง เป็นสาวกของพระพุทธเจ้าให้ไปฉันภัตตาหารในเรือน พระพุทธเจ้าก็รับนิมนต์ด้วยดุษฎีภาพนิ่ง พอได้เวลาแล้วก็เสด็จไปยังบ้านของอนาถบิณฑิกะเศรษฐี อนาถบิณฑิกะเศรษฐีก็จัดอาหารอย่างปราณีตถวายพระเจ้า และสาวก เป็นการอังคาสอย่างดีนะเป็นการถวายอาหารอย่างดีแต่พระภิกษุสงฆ์สาวกของพระเจ้าในกาลครั้งนั้น เมื่อพระพุทธเจ้าเนี่ย ได้ฉันภัตกิจเสร็จแล้วก็ทรงอนุโมทนา แล้วก็ กลับพระวิหาร อันนี้เองยังเป็น ที่มาของการทำบุญ50วัน เป็นส่วนใหญ่ ใน ยุคก่อนๆนู้นในยุคปัจจุบันนี้ก็เช่นกันตามวัดต่างๆเนี่ย จะจัดทำบุญครบรอบ50วัน จะเป็นศพของแม่ชีศพเจ้าอาวาสศพท่านพระครู ศพพระสังฆาธิการอะไรทำนองนี้ ครบ50วันนี้ก็จะทำบุญ ครบรอบ50วันนิมนต์พระ หัววัดมาสวดธรรมนิยาม นี่เป็นอย่างนี้ ทีนี้ขอจบในการทำบุญ50วัน แล้วก็ไปต่อที่ทำบุญ100วัน คือทำบุญ50วันนี่เขาเรียกว่าปัญญาสมวาน นะเรียกว่าปัญญาสมวานซึ่งแปลว่า5นะ ปัญญาสมวาน เรียกว่าทำบุญครบรอบ50วันทีนี้ต่อไปทำบุญ100วัน ทำบุญ100วันนี้ตามหลักในพุทธศาสนาเรียกว่าสัตตมวาร ซึ่งแปลว่าร้อยวันอย่างนี้ ผู้ตายครบรอบได้100วันแล้วก็จัดการถวายทานเป็นการใหญ่ ถวายสังฆทานนิมนต์พระหลายๆรูป มาฉันภัตตาหาร ในช่วงเช้าบ้างช่วงเพลบ้างแล้วแต่ความสะดวก เป็นอย่างนั้น ยุคปัจจุบันนี้เราจะเห็นว่า เจริญพุทธมนต์เย็น แล้วตอนเช้าถวายสังฆทานก็มีเยอะนะครับ บางที่ก็เอารอบเช้ารวดเดียว นะ เจริญพุทธมนต์สวดมงคลสูตรแล้วก็สวด ฎีกาปาหุงควบไปเลยแล้วก็ถวายทานก็เป็นอันว่าเสร็จพิธี เจ้าภาพ ประเคน ไทยธรรมจตุปัจจัย พระภิกษุอนุโมทนา ก็เป็นอันว่าใช้ได้ เสร็จเรียบร้อยในพิธีนั้น ทำบุญ100วันนี้เราจะเห็นว่ายุคปัจจุบันนี้ พ่อแม่พี่น้องหรือญาติของเราญาติใกล้ชิดพ่อแม่เราตายเนี่ย บางคนเนี่ยไม่พร้อมไม่มีเงิน และญาติก็อยู่ต่างจังหวัดอยู่จังหวัดโน้นบ้างจังหวัดนี้บ้าง ภาคเหนือภาคใต้ภาคตะวันออกภาคตะวันตก ก็ไม่มีใครไปส่งข่าว ไม่มีใครไปบอกก็ต้องรอเวลา นานเป็นปี2 ปีก็มี บางทีก็ครบ100วันเกินนิดหน่อยก็ไม่เป็นไร จึงจะได้จัดการทำบุญ100วันขึ้น ที่การทำบุญ100วันนี้ชาวบ้านเป็นผู้ริเริ่มกระทำขึ้น แล้วก็ เจ้าอาวาส วัดต่างๆซึ่งเป็นเกจิอาจารย์วัดดังๆนี่ เวลาเพื่อนฝูงมรณภาพลงนี่ครบ100วันท่านก็จะจัดงาน เป็นงานใหญ่นิมนต์พระหัววัดหัววัดมา พระมหาเถระพระเถรานุเถระระดับ ใหญ่ๆเนี่ยมาสวด ทำนิยาม คือหมายถึงว่าทำบุญครบรอบ100วันแล้ว ก็ถวายทานถวายสังฆทานถวายสัจจุปัจจัยถวายภัตตาหาร จะเป็นส่วนใหญ่แล้วจะเป็นช่วงเพล เท่าที่ผมได้เคยเห็นมานี่ ที่วัดจันตคาม ทางราชบุรีเนี่ยทางคุ้งกฐินไปทางนี้นะ นิมนต์พระ300รูป นิมนต์พระ300รูปมาฉันพระทหารเพล นะฮะมาฉันพระทหารมื้อเพล แล้วก็ถวายสังฆทาน อุทิศให้กับผู้ล่วงลับผู้วายชน เป็นเวลาต่อมา นี้สังฆทานนี่เขาบอกว่ามันถ้าเกิน9รูป 3-4 รูปเข้าไปเขาเรียกว่า ซุปเปอร์สังฆทานนะไม่ใช่ว่าทำไม่ได้นะทำได้แต่ว่าถ้าเจ้าภาพมีศรัทธานี่ไปซื้อของมา ของถวายสังฆทานเนี่ย เครื่องสังฆทานก็มีเครื่องใช้ ส่วนตัว ของพระภิกษุส่วนใหญ่ก็จะเป็นยาสีฟันยา รักษาโรคยาแก้กระเพาะอาหาร แฟบบ้างสบู่บ้างอะไรทำนองนี้นะ ก็กระป๋องหนึ่งก็ไม่เกิน200กว่าบาทก็คนที่มีกระตังก็สามารถทำได้ พระจะมีเป็น100 100 200 300อะไรก็สามารถทำได้ อันนี้เองจึงเป็นการนิยม ของชาวบ้านทุกๆระดับอาจจะเป็นบ้านเราก็ตามหรือที่อื่นๆก็ตามหรือเขตใกล้เคียงก็ตามในตำบลนั้นๆก็เป็นที่นิยมว่าครบ100 วันหรือเกินนิดหน่อยนี่คือเตรียมข้าวของบอกญาติพี่น้อง ให้ได้รับรู้ว่า ญาติคนนั้นคนนี้จะทำบุญถวาย ทานนะครบรอบ100 วันแล้ว เพราะญาติผู้ใหญ่ซึ่งตายไปนั้น ครบ100 วันเสร็จแล้วก็ขอเชิญมาร่วมงานใส่บุญ ฟังพระ สวดพุทธมนต์แล้วก็ทำบุญใส่บาตรกันในตอนเช้าก็ขอให้มา พร้อมหน้าพร้อมตากันจะได้ถวายทานพร้อมกัน ร่วมบุญร่วมกุศล สักครั้งหนึ่งซึ่งเป็น ครั้งที่ ควรจะทำเพราะว่าเป็นการทำบุญใหญ่ นี่เองยังเป็นที่มาของการทำบุญครบรอบ100 วันเพราะนั้นท่านผู้มีเกียรติทั้งหลายท่านผู้ฟังทั้งหลาย ได้ฟัง เรื่องที่ผมบรรยายและเรื่องทำบุญ7 วันทำบุญ50 วันและทำบุญ100 วัน ก็จะขอยุติเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ก็หวังว่าทุกท่าน คงจะเข้าใจคือว่ามันเป็นเรื่องที่เข้าใจง่าย เพราะนั้นผมจึงเอาเรื่องที่ง่ายๆมาบรรยายให้ พ่อแม่พี่น้องและท่านผู้มีเกียรติได้รับฟัง คือการทำบุญ100 วันนี้ ก็คงจะยุติด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับก็ขอสวัสดีครับ